แล้วว่านี่นะ
โอ้ย เปิดใจอยู่ในเด็กไร
เด็กเปิดใจ
อืม
เอาคนที่อยู่เลยจ้ะ
จะอยู่ก็อยู่ไผอยู่มัน
โอ้ หยอกกันนิดเด้อพ่อพี่น้องไอซี่เนาะ
ป้าเอ้ยป้า
เลยก็หยอก
ป้าเพิ่นก็
ก็อย่าเมื่อ
กันเนาะ
หยอกนี่
ใจเนาะป้าก็ได้
ถ้าก็จะเปิดใจ
โดย ป้าก็เป็นคนตลกพ่อพี่น้องไง
ไม่ได้เกี่ยวเขาได้ก็ยาหรอก
เลยก็หยอกกันหลินเนาะ
หยอกกันนิดพ่อพี่น้อง
โดยโดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีแพ่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้โอกาสมาหาผู้สาวเพื่อนพี่น้องสาวอ้อนเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะสาวอ้อนหรือสาวอ่อนเนาะเพื่อนพี่น้องน้องพลอยก็บ่เคยจือเนาะก็เห็นหลายๆช่องเพิ่นถ่ายทำลงเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะน้องพลอยก็บ่เคยมาจักเทื่อ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นก็มีไผละบ่หรืออิหยังจังใดเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาก็สิได้มาสอบถามเพิ่นเนาะว่าเป็นใดมีละบ่คือว่ายังบ่มีเนาะพี่น้องหรือว่าปิดใจละบ่คือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องพลอยเด้อพี่น้องเด้อโดยสิเป็นใดก็ติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องก็มาฮอดหมองฮอดบอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โอเคแม่พี่น้องมาฮอดจอด
เพิ่นกาผู้
บ้านของน้องอ้อนแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
คนเข่าอยู่เนาะทางมื้อนี้เราก็มากับทีมงานเขาคือเก่าเนาะเหมือนเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ขนเข่าอยู่ว่านี่
เพิ่นคนเข่าอยู่
ฮอดแล้วเนาะฮอดบ้านน้องเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้เตียงก็สีแดงประตูก็สีแดงให้พี่น้องเลย
เพิ่นกับคนเข่าอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิได้ทักทายเพิ่นก่อนเนาะโดยสบายดี
อ่าสบายดี น้องอ้อนสบายดี
สบายดี
โอ้ยสบายดีคนสวย
โดย
คนสวยคนรู้อีกไงนี่ โอ
น้องยังน้องอ้อนเนาะน้องอ้อน
้ สบายดีเด้อป้า
บังออน
โอ
โด้ยสบายด
สบายด
สีบายดี
ี โดยโดยโดยคนเข้าครับด่านบ่
เพิ่นเขากับป้าเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ป้ากับหลานเนาะโอ
โดย้
ซอยกัน
ใช่กัน
โอ้เข่างามได้นี่เข่านี่
เออ งาม
อืมเกี่ยวเกี่ยวจักมือแล้วเนี่ยหลายๆแท้นี่
โอ้ยสองมือ
โอ้เกี่ยวสองมือได้
โอ้
มันได้หลายแล้ว
หลายเนาะ
โดย
เกียรจะพ้น
สามสี่คน
โอ
อ๋อ
้เกี่ยวสามสี่คนก็ก็คือน้องอ้อนนำบ่
เราจะเดินมาเนาะ
โดย
อืมทางแฟนผู้บ่าวเพิ่นก็บ่ได้มาช่วยเกี่ยวบ่สาวอ้อนนี่
บ่มี
ยังบ่มีอยู่ เออ อุตส่าห์ว่ารักไว้นี่เนาะอุตส่าห์ว่ารักไว้ก่อนนี่นี่
ยังบ่มี โอ้บ่มี
อ
มีใครมาซอยกันเนาะ
ืม ยังบ่มีไผมาซอยพ่อแม่พี่น้องเลย
ผู้ใดมาซอยก็มาเด้อ
โดย
มาซอย
ข้าวเพิ่นกับหมากลกคักเนาะ
โอ้
อืมพ่อแม่พี่น้องเลยข้าวงามหลาย เอ่อน้องอ้อนอันอายุจักปีอะน้องอ้อน
สิบเก้า
โอ้สิบเก้า
อายุ 19
เก้าปี
โดย
ปี
โอ้โดโดยังบ่มีผู้บ่าวบ่
ยัง
บ่เคยมียังบ่
ยัง
ยังบ่เคย
ยังโสดอยู่
เคยมี
มีแฟนเนาะ
อ๋อยังโสดถือว่าสาว
ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยังโสดอยู่เนาะ
โสดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาวโสดแต่ขยันไหนเนาะ
โดย
ก็เก็บเข่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
คือเพิ่นก็เกี่ยวข้าวสองมือแล้วก็ได้หลายแฮงเลยพี่น้องข้าวเพิ่น
อืม เป็นยังไงน้องอ้อน เปิดใจอยู่ว่าน้องอ้อน
โดย
เปิดอยู่
ยังเปิดคือเก่าเนาะ
ยังเปิดอยู่
โอ้ยังบ่มีไผมาคุยเนาะ
โดย
เปิดเปิดใจหาคนคุยหรือว่าจังใดน้องอ้อน
เปิดใจหาคนคุย
โอ
หาค้นมาเกี่ยวเขาสิ
หาคนที่หู้ใจเนาะ
หาคนมาเกี่ยวเขา
อืมมีแน่นอนน้องอ้อนเลย
เกี่ยวขอซอย
มีแน่นอน
หาคนมาเกี่ยวเขาหาคนมาคุยยังได้หลานเคยอยู่นี่นี่
ก็ อืม โดยโดยโดย
เออ
พี่นาให้พี่น้องไม่เท่าคนยังได้ลานคุย
อ้าวไม่เท่าก็ยังได้หลานเคยไม่เท่ายังเมื่อย
ได้ร้านเคยเพิ่น ไม่เขาเมื่อยได้
ถ้าว่าพี่น้องเนาะสนใจเนาะก็อยากจะมาเกี่ยวข้าวซอยไม่เท่าหรือว่าน้อง
ไม่เท่ายังเมื่อย
มาลงเล่นน้องอ้อนก็ได้เนาะ
อ่อนเพิ่นเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดย
โดย
ก็ติดต่อมาทาง
น้องอ้อนก็ต้อนรับบ่คำพูว่าว่าเด่นนำนะ
ช่องทางสุเฮาได้เพิ่นพี่น้องเลย
โดย
โดย
อื
ผู้เพิ่นก็ยินดีต้อนรับเนาะถ้าผู้ใดสิ
ม
น้องมังออนเด้อ
มาเกี่ยวข้าวซอยกันเนาะ
บางอ่อนเนาะ
เป็นชื่อน้องอ่อนบ่
โดยโดย
โทษโทษ กาอ่อนบางอ่อนเนาะประมาณนี้เนาะ
โดย
เฮาก็
บังออนเนาะ
น้องอ่อน
เพราะว่าเฮาก็พังพิษเด้เนาะ
น้องมังออน
ทางพิษ
โดยโดยโดย
ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเอ้ยน้องบางอ่อนคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสาวบางอ่อน
โดยบางอ่อน มีนามสกุลนำบ่
เอามันถ่ายน้ำมันได้ไหมน้ำมัน
โอ้น้องบางอ่อน
บัตรมัดเอามาถ่ายน้ำมังออน
โดยโดยโดย
อ่อนเนาะ
โดย
สบายดีเนาะบางอ่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าเมื่อกี้น่ะอาจสิพังผิดไปพ่อแม่พี่น้องอะเนาะเพราะว่า
แม่น
โดย
เขาก็ลัดไปเอง
ขอโทษขอไปที่น้องบางอ่อนเนาะ
โดยโดยโดย
ตัวน้ำบัตร
พี่น้อง
โดย
นั่นก็ยังบังออน
อืมบ่ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาจำผิดเองเนาะจำชื่อน้องผิดเอง
โดย
เพราะว่าอาชีอ่านหนังสือบ่ออก <laughs> อาชีอ่านหนังสือบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องบางอ่อน
แต่ผู้ว่ามาคุยน้องก็ยังคงยังยินดีต้อนรับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เก้าปี
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เปิดใจแต่หางยังก็ยังบ่ทันได้มีใครมาคุยน้องเพิ่นว่า
อืม โอ้เปิดเปิดเปิดใจแล้วเจ๊งมื้อได้น้องบางอ่อน
สี่หามือแล้ว
ที่หามื้อยังบ่มีบ่ยังบ่มีให้มาคุยเลย
กับพอมีอยู่แต่บ่ได้
โอ้แต่ก็บ่จริงจังเนาะ
โดย
เออคุยภาษาเนาะตามภาษา
แม่น
อ่านั่นแต่ก็ยังบ่ได้ทันได้ว่าจือที่ว่าจริงใจเนาะน้องอ้อนเนาะ
โดย
โดย
จ้า
อืมน้องบางอ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็คนหนุ่มก็มีอยู่เนาะแต่ก็ยังบ่ถึงขนาดว่านั่นเนาะ
โดย ส่วนใหญ่สิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวน้องบางอ่อน
ทางไทย
โอ้ฝั่งไทย
มักผู้บ่าวไทยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเป็นจังไดน้องบางอ่อนคือเปิดใจผู้ว่าบ่มีว่านำบ้านเฮานี่
ก็มีอยู่แต่แบบก็ยังบ่พอคนจริงใจ
โอ้โดยโดยยังบ่พอคนจริงใจเนาะ
ก็หาไปหลายๆทางเนาะ
ใจพี่น้อง
หรือว่าเจ้าบ่จริงใจหรือว่าเขา
เขาด้วยนะ
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ทักทายเอ่อโอลมกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกให้พี่น้องอะเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกเนาะเป็นสาวสาวไร่สาวนาธรรมดาเนาะ
แม่น
อืม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วงฤดูนี่ก็เกี่ยวข้าวเนาะอืม
ฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะ
แม่นฤดูการเก็บเกี่ยว ยังบ่ได้ปั่นจักรอบบ่เนาะมังออน
ยัง
โอ้
หากระเจียว
โดยโดยโดยก็
น้องอ่อนก็เคยไปไทยอยู่อะ
โดย
แบบไปมาเคยไปอยู่เนาะ
อ๋อเคยไป
แม่นไปสองเทื่อแล้ว
อ๋อ
ไปสองเทื่อ
ไปสองเทื่อแล้วเนาะ
โดย
อืมโดย
ส่วนหลายนะมักว่าวไทยหรือมักว่าวลาวหรือต่างประเทศส่วนหลายใจนะ
ส่วนใหญ่
ก็
ส่วนใหญ่
ต่างต่างประเทศก็ได้
โอ้ต่างประเทศก็ได้
ประเทศก็ได้
แต่แต่บ่าวลาวนี่สงสัยสิบ่มักกว่ายัก
โดย มาเล่ากับมาคือกัน
มาคือกัน
ใจก็มักคือกันเนาะ
โดย
อ่า
เอาแต่คนจริงใจเอาแต่คนโสดคนไม่เมียกับว้าวแล้วเนาะ
เดี๋ยว
โดย
ใครอยู่เจ้าว่าสิคำว่าว่าว่ามักแต่บ่าวที่อื่นนี่โยสมมุติว่าคือสมมุติว่าเป็นบ่าวลาวเลยนะสิน้อยใจอยู่
ก็มาขึ้นรับได้เบิดเนาะประเทศใดกะ
เออ โดย ทางน้องเพิ่นก็บ่เลือกบ่ติพ่อพี่น้องไอ้เนาะ
เนาะ
ก็ขอให้ไอ้ฮักจริงใจเนาะฮักเพิ่นอยาก
โดย
แมน
เป็นครอบครัวเนาะน้องอองเนาะ
โดย
อืม มีแต่อยากให้ฮักจริงใจ
น้องหมองอนอยู่จะคนครอบครัวน้องหมองอนนะ
โอ้
สี่คน
สี่คน
สี่คนพ่อแม่
แม่นแล้วก็น้องคนหนึ่ง
พ่อแม่
มีน้องสาวเนาะน้อง
น้องคนหนึ่ง
อ๋อ
สาวบ่
โดย
อืม
น้องสาวคนหนึ่ง น้องหมองอนก็เป็นคนใหญ่ขึ้นเนาะเป็นคนโตนะพี่น้องเลย
แม่นอายุ19ปีไว้พี่น้องอะเนาะกำลังเอ่อ
สิบเก้าปี
โดย
ไฟแดง
กำลังมันหุ่นดีเนาะ
กำลังไฟแดงไว้พี่น้องอะเนาะ
น้องหมองอนตั้งน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ
น้องเพิ่น
ห้าสิบ
โอ
น้ำหนักห้า
กำลังห้า
้ห้า
โดย
สิบโล
สิบ ถือว่าโอเคอยู่ซ้ำนี่เนาะ
มี
โดย
ความสูงเนี่ยเนาะบางอ่อนความสูง
กำลัง
ความสูงกับประมาณร้อยปลายร้อยห้าสิบห้า
ร้อยร้อยห้าสิบเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะผู้หญิงรุ่นหักแท้น่าสิเกินว่าร้อยห้าสิบเบิ่งเนาะ
จะสูงเนาะ
สูงเนาะบางอ่อนนี่สูง
ประมาณร้อย
ตัวจริงก็สูง
อันนี้ก็
ห้าสิบกว่า
ได้พี่น้อง
บ่แน่ใจ
ประมาณนี้
แม่น บ่แน่ใจเพิ่นว่าในในบัตรประชาชนได้มีอยู่ดอกความสูงเนาะ
โดย
อืมน้องมื้อหน้ากับน้องก็รักเบิ่งว่าความสูงอยู่เท่าใด เพิ่นวัดไว้อยู่ดอกเด้อทางดุงมาก็สิได้ตอบถึงมื้อหน้า
โดย
ตอบความสูงถึง
มันเบิ่งน้ำวัดดิ
แม่นต้องเบิ่งนักเบิ่งนำบัตรเนาะบัตรประชาชนเด้
โดย
มันอยู่หั่นแหละความสูงเนาะเขาสิสวมวงสูงไว้อยู่หั่น
โดย
อืมมื้อนี้ก็ค่ำกันพอสมควรแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าเฮามาค่ำ
แม่นเฮามา
แม่น
เฮามาข้ามมื้อนี้พี่
มื้อนี้เนาะ เพราะว่า
ก็
น้องเฮา
ทางน้อง
มาค่ำ
ก็เกี่ยวข้าว
เพิ่นก็
ได้มื้อนี้
คือกันเฮาก็ได้
แม่นเกี่ยวข้าเกี่ยวข้าวคือกัน
แม่น
ก็เลยมาหาน้องเพิ่นค่ำบ่พี่น้องเอ้ย
ก็มีแต่ผู้ค้าเวียกเนาะ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะก็ถามน้อง
แม่น
โดย
เพิ่นไปทางตอนนี้ก็น้องหัวใจยังว่างอยู่บ่เนาะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ว่างเนาะ
ยังบ่มีไผจองเลยเนาะ
ยังว่างอยู่
ใครสนใจก็
ยัง
อื
จองได้เนาะ
มยังบ่มี
สำหรับอันผู้ว่าวนี่อายุแต่เท่าไหร่นะคง
ห้าสิบลงมา
หาสิบลงมาเนาะ
โอ้ห้าสิบลงมา
โดย
อ๋อ
ว่าถ้าคนหาชิปมาอดีเจ้าสิ เอาอดีบ่เจ้าสิรับอดีบ่
จริงใจแล้วเนาะ
ก็ต้องโอ้ดมกันไปก่อนเนาะ
แต่จริงใจฐานนุ่มถือข้อกันเอาแล้วเนาะ
อัน
โดย
คนหาชิปบ่ได้หนุ่มเลยน้องบังออนนะรุ่นลุงพี่ใดคนหาชิป เบิ่งเอาโลด
แต่ก็บ่เป็นหยังนะก็ขอแค่จริงใจเนาะ
โดยอันนี้ก็เซลน้องเพิ่นดินพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย
แต่ใจจริงเพิ่นก็คืออ่าเพิ่นบ่เลือกเนาะ
เพิ่นก็รับเพิ่นก็คุยได้เบิดเนาะทำไมมา
จังใดก็ได้ขอให้เพิ่นฮักเพิ่นจริงเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ลงถือใจกันเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ
อืมโดย ทางเลี้ยงเนาะก็บ่แม่นว่าสิให้แต่มาเลี้ยงน้องอ่อนผู้เดียวเนาะน้อง
เอามันกาเบียดอยู่แล้ว
แม่น
อ่อนก็สิสามารถที่จะเลี้ยงเพิ่นได้คือกันเนาะน้องอ่อนเนาะ
เอาคนเดียวแล้วเขาถ่ายคลิปมันเนี่ย
อยู่ดูแลกันหั่นแหละ
แม่นอยู่ดูแลก็คือคู่ชีวิตว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
โดย
อืมคู่ชีวิตจังใดก็ได้อะ
จักทีมันช่างมันมันมันเป็นสีดำบ่เนี่ย
แต่ หลายช่องมาถ่ายแล้วก็ยังบ่ได้มีไผมาจองอยู่เนาะน้องเนาะ
เอามันก็มันก็ว้าวแล้วเนาะมันก็มาของมันทางแล้ว
ยังอยู่
ก็ยังบ่ได้มีไผมาจริงใจกับเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โดย
ยังจักแล้วจัก
เพิ่นก็ยังเปิดใจอยู่คือเก่าพี่น้องเลย
แม่นเปิดใจคือเก่าทางน้องมันก็หุ่นใหญ่สวยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้า FC เอาเห็นก็คือสิอืม
สวยงามเลยแหละพี่น้องเลย
แม่นคือสิอยู่บ่ถึกแล้วไป
โดย คือสิถูกใจหลายๆคนเนาะ
โดยเออ
บ่บ่แม่นดอกหน้าน้องบ่
บ่บ่ได้ลง
แม่นแท้ดิ
อันนี้ก็คือมาเฮสนุกสนานกันเนาะ
แม่น
โดย
บ่ได้มีความเครียดความเซ็งหยังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เพราะว่าเราถ่ายกันได้หลายคนเนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็มีทางป้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้านี่ว่าป้าสิยังบ่ได้ถามชื่อเพิ่นได้ว่าเพิ่นชื่อป้าเนาะป้าชื่ออย่างไรป้า
คือหยังป้า
ปลาทอง
โอป้า
ป้า
ป่า
ทอง
ทอง
ทองเนาะ
โอ้อายุได้จักปีแล้วป้า
โอ้ของคนเด้อ
ครึ่งคนมีครอบครัวแล้ววะนี่นะ
โอ้ย เปิดใจอยู่ในเด็กไร
เด็กเปิดใจ
เอ้ย
เอาคนที่อยู่เลยจ้ะ
จะอยู่ก็อยู่ไผอยู่มัน
โอ้ หยอกกันนิดเด้อพ่อพี่น้องไอซี่เนาะ
ป้าเอ้ยป้า
โดยก็หยอก
ป้าเพิ่นก็
ก็อยากเปิด
กันเนาะ
หยอกนี่
ใจเนาะป้าก็ได้
ป้าก็อยากเปิดใจ
โดย ป้าก็เป็นคนตลกพ่อพี่น้องเลย
ก็ได้เกี่ยวเขาแล้วก็ยาหรอก
โดยก็หยอกกันหลินเนาะ
หยอกกันดิ้นพ่อพี่น้อง
โดย
ป้าก็อยากเปิดใจน้ำดาน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ โดยเห็นลานเปิดใจป้าก็อยากเปิดไว้พี่น้องเลยอื
เกี่ยวเขาอะ
ป้าอยากได้คนมาเกี่ยวข้าวซอยป้าวะ
ม
มาเกี่ยวเขาด้วยแล้ว
โดยโดยโดย
ก็ได้มาเกี่ยวเขาช่วยเมื่อย
อืม
มีแต่ไม่ยิ่งที่ป้า
อันนี้เราก็มาถ่ายเรื่องสนุกสนานเนาะน้องวาดเนาะน้องพลอย
โดย โดย
ก็บ่มีความซีเรียสหยังเลยเนาะ
โดย
ก็ขอให้น้องเอ่อบังออนเนาะก็เจอเนื้อคู่ไวๆเนาะ
แม่น
โดย
ขอให้คนหักจริงเข้ามาไวๆน้องบังออนเลยเนาะ
โดย
โดย
เอ่อจังไดทีมงานของเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องบ่
ได้ลำลาเฮากับมัน
โดย
โดยก็ค่ำนะ
ค่ำเลยเนาะ
อืม
เนาะ
เฮาก็สิได้ลำลาน้องเพิ่นก่อน
เปิดใจหาเงินซื้อกาแฟบัวกินก่อนตัว
ให้น้ำจิตน้ำใจนะเล็กน้อยๆเนาะล่ะเนาะ ให้ได้ซื้อวัดแต่เงินโดยขอบใจคือกัน
โดยขอบคุณขอบใจขอให้น้องให้ด้วย
ถามว่า
โดย
อยู่ดีมีแฮง
ถาม
ก็สิได้
อ่าลุงก็จะได้
ว่าก็สิได้ลำลา
ล่ำลาเพิ่น
ล่ำลา
น้อง
แหล้วเนาะ
เจ้าก่อนเนาะ
เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บัดนี้เนาะ
โดย
โดยสบายด
โดย
สบายดีี
จะได้เอาน้ำจิต
โดย
โดยสบายดีเด้อป้าท้องสบายดี
น้ำใจน้องเพิ่นพอได้ซื้อบัตรเติมเงินเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอได้ให้น้องเพิ่นซื้อบัตรเติมเงินไว้ลงกับผู้บ่าวเด้ออ่ะน้องอ่ะ
โดย
โดยขอบคุณ
ให้เจอเนื้อคู่
โดย
ขอบใจหลาย
ไว้ๆเด้ ออ่ะสบายด
น้องพลอย
ๆสบายดี
ี สบายดีป้า
สบายดี
น้องพลอยก็สิได้รำลาผู้สาวเพิ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะก็ลมนะโอ้ลมกันลนเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นซื้อวัดเติมเงินไปคุยกับผู้บ่าวเนาะโดย
โดยขอบคุณขอบใจขอให้ร่ำให้ด้วย
โดย สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดย โอเคน้องแพรพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนี่เนี่ยก็เวลาค่ำแล้วเนาะเฮาก็สิได้ ขอตัวเดินทางกลับบ้านน้องแพรพี่น้องเนาะเฮาก็ได้สอบถามเพิ่นได้โอ้ลมกับเพิ่นก็มีหยอกมีเว้าหยอกกันแน่เนาะพี่น้องเนาะอารมณ์ดียามค่ำเนาะพี่น้องคือเพิ่นก็หัวใจก็ยังว่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะคืออายุที่เพิ่นรับได้คือห้าสิบลงมาเนาะพี่น้องเนาะคือเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังเปิดใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ยังเปิดใจอยู่ก็ยังให้อายุอายุก็คือห้าสิบลงมาเนาะพี่น้องก็ถือว่าให้โอกาสหลายๆคนเนาะคือเรื่องประเทศเพิ่นก็โอ้ลมได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ โดยคือสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้น้องพลอยพี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพลอยพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเนาะที่หักแพงน้องพลอยและติดตามน้องพลอยตลอดมาน้องพลอยพี่น้องเนาะและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบน้องพลอยพี่น้องเนาะก็น้องพลอยสิได้ล่ำลาพลอยพี่น้องและบัดนี้น้องพลอยพี่น้องเนาะบ่ผิดพลาดประการใดน้องพลอยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพลอยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี